เขาปรึกษากันนะคะทำยังไงให้สวยงามแล้วก็แข็งแรงที่สุด ยืดอายุใช้งานของทางลูกค้าให้ได้นานที่สุด กำลังปรึกษากันเพราะว่า
ถ้ายิงอย่างนั้นก็
เสริมตัวบ้านเข้ามาข้างใต้แล้วหลังคาเพราะฝั่ง
ยิงหัวท้าย
ลำพังเลยห้างดิ้นนังสันอะ
ถ้ายิงหัวท้าย
แป๊บเดียวค่ะ
ก็ไม่ได้อีก
พังเร็ว เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าได้แบบ
ยิง เราจะเอาหัวกลางนี้ก็ไม่ได้อีกกลางตกเสื่อมอีก
ไม่ต้องมาจ่ายซ้ำซ้อนใ
เอ้ยไม่หย่อนดีกว่า
ห้มากที่สุดให้ใช้งานได้นานๆก็คิดเผื่อค่ะ
เพราะมันมีตัวค้ำกลางอยู่แล้วยิงแผ่น
คือบางอย่าง
นี่แหละยิงหัวท้าย
อันนี้
ยิงหัวกลางหัวกลางท้ายแล้วก็วิ่ง
ไม่ใช่งานเรานะคะ งานเราจะอยู่นู่นดูความแตกต่างหลังจบนะคะฝากติดตามด้วย
ไม่เดี๋ยวจะยิงวิ่งเหล็กคู่มา
พูดข้างล่างเลย
ไม่ยิงแผ่น
เราจะทำยังไงก็ได้
ไม่ยิงตัวเดียว
ตอนนี้สูงเท่าไหร่
ของมันต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขตามหน้างานด้วย
2เมตร 5
เพื่อให้ออกมาได้
ถ้างั้นยังไงยังได้อยู่
สวยงามแล้วก็แข็งแรง
สรุปจะเอา เราก็จะเอา
แล้วก็ทนทานใช้งานได้นานนะคะ
แล้วกว้าง กว้าง
ให้สมราคาที่จ่ายนะคะ
2 เมตร
ใช่ไหม
เอ้ย3 เมตร
ครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม
จ่ายจบคุมงบอยู่นะคะ ตรงตามสเปค เลยสเปคด้วยซ้ำ TZEvent ค่ะ ให้เราได้รับใช้
ขวางอย่างนี้เลยนะ
ใช่